ปี คศหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ญี่ปุ่นอยู่ในยุคสมัยธรรมะปลาย ความหวาดกลัวและความสับสนปกคลุมทั่วแผ่นดิน เสียงของความจริงถูกปิดกั้น ผู้คนมากมายหันไปหาคำสอนที่ผิดเพี้ยนและหมิ่นประมาทธรรมอันแท้จริง
สัทธรรมปุณฑริกสูตร คือเมล็ดพุทธะ ประชาชนคือผืนนาแห่งจิตใจ หน้าที่ของเราคือ หว่านเมล็ดนี้ลงในชีวิตของผู้คนทั้งหลาย
แต่การพูดความจริงย่อมบาดลึก
แม้กระนั้น ก็ยังไม่เข็ด
ทุกคำสนทนาธรรม คือการหว่านเมล็ดแห่งความหวัง เมล็ดที่พระพุทธได้ฝากไว้กับเรา เมื่อเมล็ดนั้นถูกปลูกลงในจิตใจ ไม่ว่าฝนพายุจะซัดแรงเพียงใด วันหนึ่งมันจะงอกงามและผลิบาน
หากเธอเห็นผู้หมิ่นประมาทธรรม แล้วไม่ยืนหยัดพูดความจริง ทั้งอาจารย์และศิษย์ย่อมตกสู่อเวจี
เส้นทางนี้คือการต่อสู้เพื่อช่วยเหลือผู้คน แม้จะถูกเมิน เหยียดหยาม สาปแช่ง และกดขี่ แต่พวกเราคือผู้หว่านเมล็ดพุทธะ เมล็ดที่จะผลิบานเป็นสวนแห่งสันติภาพของโลก เพราะเราเชื่อมั่นในพลังแห่งเมล็ดพุทธะ เพราะเราไม่ย่อท้อต่อการเผยแผ่ธรรม แม้กระนั้นก็ยังไม่เข็ด